ก็ต้องแกะกันประมาณนี้เลยนะครับ ยกชุด เพื่อให้ง่ายต่อการเปลี่ยนอะไหล่ครับ เครื่องนี้อาการหนักนะครับ เท่าที่เช็คดูไปทั้งหมดเลยนะครับ IGBT ในภาค MPPT Charge ในภาค Inverter ในภาค DC to DC ไม่เหลือนะครับ MOSFET พังไปทั้งหมดเลยนะครับ มาดูเบอร์ที่ใช้นะครับถ้าเป็นรุ่นนี้นะครับ เป็นรุ่นนี้ก็จะเป็น K100E 08N1 นะครับ 08N1 เบอร์นี้ผมเลิกใช้แล้วนะครับ เพราะว่า มี สเปคที่ค่อนข้างต่ำนะครับ ก็อยู่ที่ 80 โวลต์ 100 แอมป์ครับ ช่วงหลังๆผมก็จะใช้ ตัวที่สูงกว่านะครับ ใส่เข้าไปก็มีหลายเบอร์เลยที่จริงก็ใช้เบอร์ไหนก็ได้นะครับ ในระบบ 48 โวลต์ มันไม่ค่อยจะกินกระแสสักเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวก็ต้องเปลี่ยนยกชุดครับ ประเมินลูกค้าไว้ที่ 5,000 ครับ คงจะไม่ได้ละนะครับ เท่าที่ตรวจสอบดู มีทั้งภาค switching แล้วก็ตัวไดนะครับ ตัวได เสียไปด้วยนะครับ ไม่รู้ว่าสาเหตุเกิดจากอะไรนะอันนี้เป็นเครื่อง Solotech นะครับ หน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ ก็ช่วงนี้ก็มาซ่อมตระกูล Solotech นะครับ เป็น OEM Mainboard จะเหมือนกันหมดเลยนะครับ อย่างกล่องนี้ก็เหมือนกันนะครับ ข้างในเหมือน Solotech นะครับ เฉพาะ Mainboard นะครับ MPPT Charge จะแตกต่างกันไปนะ ของ Solotech จะดูดีกว่านะครับ จะดูดีกว่า แต่ชุดเมนบอร์ดเหมือนกันเลยครับ มีหม้อแปลงตัวเดียวนะ ก็ตัว C พวกนี้นะครับ Solotech เปลี่ยนอะไร ที่มีคุณภาพดีกว่านะครับ กล้าการันตีได้นะ จุดที่เสียครับไปทั้งหมดนี่ภาค DC to DC ครับ มี นี้ด้วยนะครับ ชุด Switching นะ Switching หลักไม่เสียนะครับ แล้วก็ ในภาคนี้นะครับนะไปทั้งหมดเลยก็รื้อกันขนาดนี้เลยทีเดียวนะครับ แล้วก็ชุดไดนะครับ ชุดไดเสีย ด้านหลังอีกนะครับ สาเหตุเกิดจากจิ้งจกตัวเดียวเลยนะครับจิ้งจกมาพาดจุดไฮโวลต์นะครับ พาดจุดที่ ชุด IGBT นะครับทำหน้าที่เป็นไดโอดชุดนี้นะครับ ถ้าจุดนี้อันตรายนะครับ ถ้าพาดเฉพาะจุดที่ตัว C หรือว่า capacitor high volt อยู่ จุดนี้ก็ไม่ค่อยจะเสียสักเท่าไหร่นะครับ คือตัวจิ้งจกนะครับ เวลามันพาดนะมันสามารถนำไฟได้นะครับ มันก็จะดึงไฟจากจุดหนึ่งไปจุดหนึ่งครับ ดึงไฟจากไฮโวลต์ ไปหา จุดที่เป็น low volt นะครับก็ทำให้อุปกรณ์เสียหายได้เหมือนกันนะครับคล้ายๆฟ้าผ่าเลยทีเดียวนะครับ ก็จะมีชุดนี้นะครับเสียอยู่ ยังไม่ได้เช็คดีนะครับแต่เท่าที่ดูนะครับเสียอยู่4ตัวนะครับในภาคอินเวอร์เตอร์ วัด character แล้วไม่ได้นะครับ character ไม่ได้ตัว R ขาดนะครับ Zener diode ชุดนี้ด้วยนะครับ เอาเป็นว่างานใหญ่เลยทีเดียวนะเครื่องนี้ คุณลูกค้าก็เร่งมานะครับ ก็อยากจะบอกว่า เวลาเร่งมานะครับเราทำแบบเร่งๆนะครับ เดี๋ยวงานมันจะไม่คุณภาพนะครับเวลาซ่อมเสร็จผมจะ test ประมาณ 3-4 วันเพื่อให้มั่นใจนะครับ test load กันยาวๆทั้งวันทั้งคืนเลย อย่างเครื่องนี้ก็เหมือนกันนะครับซื้อมาใหม่ๆนะครับก็มาให้ผมแกะนะครับอาการก็คือว่า แรงดัน ในด้านแบตเตอรี่นะครับตรงนะแต่ทั้งที่ยังไม่ได้ดึงโหลดอะไรนะครับกระแส ด้านแบตเตอรี่นะครับแจ้งเข้ามานะครับเกือบ200 แอมป์เลยทีเดียวนะครับ เมื่อเอา200 แอมป์คูณกับแรงดันของแบตเตอรี่นะครับที่49 โวลต์หรือว่า50 โวลต์คูณเข้าไปนะครับก็เกือบ10,000 วัตต์เลยทีเดียวนะครับ หาไม่เจอนะครับหาเสียเวลากับตัวนี้นะครับอยู่ที่3วันครับ ก็เลยตัดสินใจประกอบไว้ก่อนนะครับ อย่างนี้ครับในการซ่อมอินเวอร์เตอร์นะครับบางทีก็เหมือนเส้นผมบังภูเขานะครับ หาไม่เจอจริงๆนะครับก็จะเก็บไว้แบบนี้นะถ้าคุณลูกค้าจะเอาคืนก็แล้วแต่นะครับเท่าที่สอบถามเพื่อนช่างนะครับที่ ระดับพรีเมียมนะครับเหมือนกันนะครับเขาก็เคยเจออาการแบบนี้นะครับซ่อมไม่ได้เหมือนกันเลยครับ ในที่สุดก็เอาเก็บไว้นะครับวันดีคืนดีนะครับเก็บมาซ่อม ก็กลับดีขึ้นมานะครับ คือเครื่องนี้นะครับข้างในเหมือนเครื่องนี้เลยนะครับ ไล่ย้ำหมดนะครับทั้ง SMD ทุกตัวนะครับตัว R นะ ก็ยังไม่ผ่านครับเท่าที่สันนิษฐานดูนะครับในจุดที่ วัด แรงดันนะครับของแบตเตอรี่นะครับมีจุดนี้นะครับจุดนี้เป็นจุดวัดแรงดันแต่จุดวัดกระแสนะครับมันจะคำนวณกันที่จุดไหนไม่ทราบนะครับหาไม่เจอแต่จุดที่วัดกระแส ในด้าน AC out นะครับก็จะมีจุดนี้นะครับมีอยู่2จุดครับด้าน AC out นี่นะครับเขาจะเขียนว่า CT ครับอันนี้ก็เป็น CT 2นี่นะครับ แต่ไม่เกี่ยวกันนะครับเพราะว่าเราลองทดสอบ ช็อตกันดูแล้วนะครับ ก็ เก็บไว้ก่อนแล้วกันนะครับ มาซ่อมเครื่องที่ ง่ายๆกันก่อนนะครับงานจะได้เดินครับ อย่างตัวเนี้ยนะครับ อาการที่ ยากๆแบบนี้นะครับ ผมคิดว่าซ่อมประมาณสัก 4 ชั่วโมงนะครับ ก็น่าจะเสร็จแล้วครับ ก็มีมาหลายตัวเลย Solotech นะครับ มีนู่นอีกตัว มีข้างในอีก 4 ตัวนะครับ หน้าตาเหมือนกัน Solotech มาหลายโรงงานนะครับนะ จะ ถูกจะแพงนะครับ ก็ดูดีๆนะครับ ถ้าเป็นตัวหนังสือแบบนี้นะครับ ผมการันตีได้ว่าเป็นของแท้นะครับ เหมือนที่ผมใช้เลยนะฮะ เป็นตัว สกรีนติดนะครับ สกรีนติดนะบางรุ่นจะเป็นแบบสติกเกอร์นะครับ สามารถถอดออกได้ บางรุ่นจะไม่มี โลโก้แบบนี้นะครับ ก็คิดว่าเป็น OEM มาจากโรงงานอื่นนะครับ เอาละก็ สั้นๆเท่านี้ละกันนะครับสำหรับคลิปนี้ เครื่องนี้ซ่อมเสร็จจะรีวิวอีกทีหนึ่งนะครับ มีมา 6 ตัวนะครับ Solotech นะต่อไปก็จะมีฟ้าขาวนะครับนู่นนะครับรอคิวอยู่นะครับแล้วก็มีเครื่องหม้อแปลงนะครับ มีของซูเออร์นะครับชุดนี้อะไรมาแล้วนะครับ ยังไม่ได้ประกอบ ก็รอนิดนึงนะครับ ใครที่รีบๆนะครับ นะ ก็ใจเย็นๆนะครับนะใครที่จะเอาเครื่องมาซ่อมนะครับ ตอนนี้ถ้ารีบจริงๆจะไม่รับเลยนะครับ ก็จะโยนงานไปให้ ช่างท่านอื่นนะครับ ก็ติดคิวเหมือนกันนะครับ เป็น 2 เดือนนะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับกับผมช่างเอ๋ลำพูนสวัสดีครับ ก็ฝากเพจของผมด้วยนะครับ ช่างเอ๋ลำพูนโซล่าเซลล์นะครับเพจ Facebook มีเบอร์ติดต่อนะครับ สามารถแชทเข้ามาสอบถามรายละเอียดอะไรกันได้นะครับ